โอ้โห โชว์รูมก็เสร็จแล้ว แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ลงแล้ว แต่ผนังยังว่างอยู่เลย ถ้าเราทำเป็นแกลเลอรี่ล่ะ ตอนนั้นคือคิดแบบใสๆมากๆเลย คือไม่รู้ว่าธุรกิจแกลเลอรี่เนี่ย <laughs> มันต้องทำโชว์ ก็นึกว่าโอเคนะ มีแค่งานศิลปะ มาโชว์ มาแขวนอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ เราก็จะได้ธุรกิจใหม่แล้ว ทำโชว์ครั้งแรกก็คือเอาเฟอร์นิเจอร์กับงานศิลปะ มา mix กันเยอะไปหมดเลย แล้วก็เพิ่งได้เริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยงานศิลปะก็คืองานศิลปะ งานเฟอร์นิเจอร์ก็คือเฟอร์นิเจอร์ มันไม่ควรที่มาอยู่ด้วยกัน เราทำเฟอร์นิเจอร์ทำจนแบบชินอะบางทีก็เบื่อเบื่อง่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาทำแกลเลอรี่อะมันแบบ alert ตลอดเวลาเลย เพราะว่ามันเหมือนกับไอ้นั่นก็ไม่รู้ไอ้นี่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันจะไม่มีความเคยชินแบบนั้นน่ะ ซึ่งพี่ว่ามันดีไง มันจะทำให้เราแบบตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือว่างานเกี่ยวกับแกลเลอรี่นะเราจะต้องเน้นเรื่องความแบบโปร่งใสอะถูกต้องอะสมมุติว่าเราคุยกับใครเราดีลกับใครอะเราตกลงไว้แบบนี้แบบนี้เราก็ follow แบบนั้นอะคือคือให้มันจบงานแล้วทุกคนรู้ว่าเราแบบไม่ไม่ได้แบบไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะคนในวงการศิลปะก็ไม่เคยเห็นในมุมเรา เพราะเราอยู่อีกโลกหนึ่งพอสมควร มันก็มีอีกมุมหนึ่งซึ่งมันก็สวยงามพอสมควรเอาไปโชว์ได้ ก็เลยพยายามตอนนี้ไม่ไม่ไปวาง positioning เปรียบเทียบกับใคร ชื่อแนนนะคะสิริมาดา ศุภองค์ประภา เป็น founder ของ Xspace Art Gallery ค่ะ ก่อนหน้านี้คือ background เนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์มา เกือบเกือบยี่สิบ ปี จริงๆยี่สิบ กว่าปีทำตั้งแต่ยังเป็นรุ่นคุณพ่ออยู่เลย แล้วเราก็มารับช่วงต่อ พอธุรกิจมันขยายปริมาณสินค้ามันเยอะ เราก็เลยต้องย้ายโกดังไปที่อื่น ตึกนี้จากเดิมที่เคยเป็นที่เก็บของมันก็ว่างขึ้นมา พี่ก็เลยเออมานั่งคิดว่าถ้ามันว่างเราจะทำยังไงดีให้มันแบบคุ้มค่า ก็เลยโอเค เดี๋ยวเรา renovate แล้วทำเป็นโชว์รูมดีกว่า เพราะว่าพวกเราอ่ะอยากได้โชว์รูมกันมานานแล้ว แล้วก็โอเคทำโชว์รูมขึ้นมาทำมาเสร็จปุ๊บ โอ้โห โชว์รูมก็เสร็จแล้ว แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ลงแล้ว แต่ผนังยังว่างอยู่เลย ด้วยความคิดแบบว่าเอออยากให้มันคุ้มค่า ก็เลยอ่ะ ถ้าเราทำเป็นแกลเลอรี่ล่ะ ตอนนั้นคือคิดแบบใสๆมากๆเลย คือไม่รู้ว่าธุรกิจแกลเลอรี่เนี่ย <laughs> มันต้องทำโชว์ ก็นึกว่าโอเคนะ มีแค่งานศิลปะ มาโชว์ มาแขวนอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ เราก็จะได้ธุรกิจใหม่แล้ว พี่ก็เลยโอเค ลองทำเลยละกัน แล้วประกอบกับช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงช่วงโควิด หลายๆคนก็ล็อกดาวน์อยู่กับบ้าน ในขณะที่เราก็เพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ แล้วก็เพิ่งแบบเออเริ่มอ่านนู่นดูคลิปนู่นคลิปนี่เหมือนกับว่ามีเวลาได้แบบ study อ่ะ แต่ถ้าในเวลาที่แบบปกติ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้น พี่ก็เลยโอเคฟอร์มทีมกันขึ้นมา ว่าเดี๋ยวเราจะทำแกลเลอรี่ แล้วก็ทำด้วยความไม่รู้ทั้งหมดเลยอะว่าอ๋อมันจะต้องออกมาเป็นยังไง เราก็หาคนที่เขาอยู่ในวงการอยู่แล้วอะเข้ามาช่วย และคนที่เป็นพนักงานของ Xspace อะเราก็สร้างใหม่กันขึ้นมาเลย ก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ระบบแกลเลอรี่เป็นยังไง ต้องมีแผนกไหนอะไรเงี้ย ลองผิดลองถูกด้วยกัน เราอยากจะทำให้มันเป็นแบบ standard อะ มันต้องมีทีมงาน มันต้องไม่ใช่แค่เราคนเดียวไง เออคือการแบบสร้างทีมงานอะมันยากกว่าการทำคนเดียว เออแต่ว่ามันจะแบบว่าระยะยาวอะมันยั่งยืนกว่าเยอะ มันก็จะมีหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ว่าเป็นป้ายน้ำอัดลมที่มีชื่อเสียงของเขาอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็จะมีงานลักษณะที่เป็น found object ready made พวกนี้ นะคะ หรือว่าอันนี้ค่ะจะเป็นงานน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น งานที่ทำมาจากเปลือกดินสอ มัน เป็นงานที่ละเอียดมากสำหรับเขานะคะ เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าไอ้เปลือกดินสอเนี่ยมันก็เหมือนหยาดเหงื่อของศิลปิน กว่าที่จะออกมาเป็นงานศิลปะได้ เขาจะต้องทุ่มเท มากมายขนาดไหน นี่ก็คือจะเป็นป้าย น้ำอัดลม กับ iconic อันนี้ก็คือมูฮัมหมัดอาลี ที่เป็น สัญลักษณ์ของความเท่าเทียมกัน แล้วก็ไม่กดขี่ทางสีผิวนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ fighter แต่ละป้ายเนี่ยก็คือจะมีร่องรอยกาลเวลา มันเป็นป้ายจริงๆ ซึ่งอันนี้น่าจะมาตั้งแต่ก่อนพวกเรา หรือพี่อาจจะเกิดแล้วตอนพี่ยังเด็กๆอยู่นะคะ เขาก็ collect มาได้ ทำโชว์ครั้งแรกก็คือเอาเฟอร์นิเจอร์กับงานศิลปะ มา mix กันเยอะไปหมดเลย แล้วก็เพิ่งได้เริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยงานศิลปะก็คืองานศิลปะ งานเฟอร์นิเจอร์ก็คือเฟอร์นิเจอร์ มันไม่ควรที่มาอยู่ด้วยกัน เพราะว่ามันมีความที่แบบว่าลูกค้าหรือคนมาชมก็จะทักเสมอนะว่ามันแข่งกันน่ะ คุณอยากจะโชว์อะไรกันแน่ อยากจะโชว์เฟอร์นิเจอร์หรือจะโชว์งานศิลปะ เพราะแต่ละอย่างมันก็แบบมันก็เด่นของมันเองทั้งคู่อยู่แล้ว ก็เลยโอเค ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆใช้เวลาเนี่ยพยายามแยกให้มันอยู่คนละ section อย่างชัดเจน แล้วก็พยายามค่อยๆปรับให้คนเห็นว่าเราซีเรียสกับแกลเลอรี่นะ ไม่ใช่ว่าเป็นธุรกิจเฟอร์นิเจอร์แล้วบังเอิญว่างๆไม่มีอะไรทำก็เลยเอางานศิลปะมาขายไม่ใช่ ตอนนี้ก็คือแสดงงานชื่อ Dialogic เป็นนิทรรศการของสองศิลปินดูโอนะคะ ก็คือท่านแรกก็คือคุณ สันติลอราชวีเป็น graphic designer แล้วก็ดูโอกับอาจารย์อโนไทย ซึ่งเหมือนกับว่าท่านก็เป็นแบบนักดนตรีที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มันเป็นนิทรรศการที่เกี่ยวกับเรื่องของเสียง คือ มันเป็นการสนทนาระหว่างศิลปิน กับสิ่งแวดล้อมออกมาเป็นงานศิลปะเนี่ยยกตัวอย่าง นะคะก็เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเราก็สามารถมาเล่นอยู่กับตรงนี้ค่ะ แล้วในใบนี้ก็คือจะมีเป็นเหมือนกับว่าเป็นไกด์ว่าวิธีที่จะทำให้เกิดเสียงอ่ะเราจะต้องทำอะไรกับอุปกรณ์ชิ้นนี้บ้าง แล้วก็ถ้าจะเล่นไปกับเปียโน ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าต้องใช้เปียโนตัวไหนจะออกมาเป็นคีย์ที่สำหรับเล่นกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ นะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่ามันเป็นแบบนี้ไง <laughs> เพราะเราคิดว่ามันคือการแบบว่าเทรดรูปภาพงานศิลปะ แต่พอเรามาค้นพบว่าเฮ้ยมันแบบทำแบบนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่แบบธุรกิจแบบซื้อมาขายไปแบบนั้น เราจะต้องดีลกับมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ศิลปิน เราจะต้องมีความเข้าใจว่า เขาฝันเรื่องอะไร เขาอยากถ่ายทอดเรื่องอะไร ทำความเข้าใจเขาก่อน เขาเจอช็อกอยู่ปีหนึ่งอะกว่าจะค่อยๆปรับได้อะว่าอ๋อมันต้องอย่างนี้ปีแรกๆเอ๊ะครั้งแบบช่วงทำแรกๆคือแบบทำด้วยความแบบ เอ๊ะทำไมต้องทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างานศิลปะมันเหมือนกับเราจะไปกระโดดข้ามขั้นอะเราก็จะทำได้ไม่ดีอะจะทำให้มันดีอะเราจะต้องไปทีละ step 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 แล้วเราจะได้เข้าใจ แต่ในอนาคตถ้าเราอยากจะบริหารหรือจะเอาระบบบริหารมาใช้อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้เราจะต้องไปเข้าใจมัน เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ากระบวนการคิดการทำงานเนี่ยมันจะต้องคิดกันขนาดนี้เลยเหรอเออแล้วเราก็เหมือนกับว่า แรกๆที่เราเห็นน่ะเราเหมือนกับว่าเรายังไม่ให้ความใส่ใจกับมันมากเพียงพอแล้วพอเรามารู้ว่าอ๋อจริงๆมันจะต้องละเอียดขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราทำทำถูกหรือเปล่าเออว่าการที่เรา treat งานศิลปะเป็นแบบ เหมือนกับเหมือนกันเหมือนกับสิ่งของทั่วๆไปเนี่ยมันถูกไหมเราก็ค่อยๆแบบเออมันจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะเพราะว่ากระบวนการกว่าที่เขาจะผลิตสร้างสรรค์งานออกมาแต่ละอย่างอ่ะมันลึกซึ้งกว่านั้นเราก็ควรจะเปลี่ยนวิธีที่จะ handle กับกับสิ่งที่เป็นงานศิลปะตรงนี้ จากเมื่อก่อนอ่ะในอดีตเนี่ยการที่เขาจะปริ้นงานอันนี้ออกมาได้เนี่ย เขาปริ้นด้วยปรินเตอร์ห้าสิบชั้น เพื่อออกมาเป็นงานงานนี้ มันก็เหมือนการทำงานหลายๆแบบในปัจจุบันนะคะซึ่งแบบว่ากว่าจะออกมาเป็นสิ่งนี้ได้อะ มันจะต้องมีขบวนการขั้นตอนการทำงานเยอะไปหมดเลยกับปัจจุบัน เราอาจจะกดคลิกเดียวออกมาเป็นงานได้เลย มันก็เหมือนกับเป็นงานที่เรา ดูแล้วก็ compare ว่าสองงานนี้ มันใช้เวลาต่างกันโดยสิ้นเชิงงานศิลปะชิ้นนี้ต้องใช้กรรมวิธีการทำห้าสิบขั้นตอนกว่าจะออกมาได้กับงานเนี้ยสั่งกดคลิกเดียวก็คือออกมาเลย สิ่งที่มันแตกต่างคืออะไรมันแทบจะมองไม่เห็นแต่ถ้าแบบว่ามองไปแบบลึกๆจริงๆก็ถึงจะเห็นแบบร่องรอย ร่องรอยจริงๆตรงนี้มันเหมือนกับ มันก็เหมือนคนอะประสบการณ์อะกว่าที่เราจะเห็นร่องรอยตรงนี้มันมันต้องใช้เวลาเหมือนกับบางเรื่องเราจะไปกระโดดข้ามขั้นอะมันก็มันก็ทำไม่ได้ พอเราไปฟังมุมมองของคนที่มาจากโลกของงานศิลปะ มันเหมือนเปิดโลกให้พี่แบบว่าอ๋อมันมีวิธีคิดแบบนี้ด้วยและหลายๆอย่างอ่ะเราก็ได้เรียนรู้จากเขาเราก็เพิ่งรู้ว่าโอ้ยคนที่เป็นศิลปินเนี่ยวางแผนคิดกันขนาดนี้เลยเหรอคิดเกี่ยวกับโลกใบนี้ขนาดนี้เลยเหรอลึกซึ้งขนาดนี้เลยเหรอมันเหมือนกับมันช่วย เสริมกันอ่ะหรือแม้กระทั่งการบริหารแกลเลอรี่อ่ะที่เราบอกว่าเราไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเรามาสายแบบ commercial จ๋าๆเลยอ่ะเราก็เอาหลายๆอย่างอ่ะที่เราแบบรู้ว่ามันทำแล้วมันดีอ่ะเออเราก็มาใช้กับแกลเลอรี่ของเรา มันอยู่ที่การจัดสรรเวลานะสมมติว่าเวลาที่เราจะให้กับงานที่เป็น business เนี่ยมันก็คือเวลานี้เวลานี้เราก็แค่เสริมอีกเวลาหนึ่งอ่ะขึ้นมาอย่างสมมติเราทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมวันเสาร์ก็คือจะเป็นวันที่เราจัดแบบ activity จัดอีเวนต์เกี่ยวกับงานศิลปะซึ่งวันเสาร์นี้แหละเราก็จะได้เจอโลกใหม่ๆอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันอยู่ด้วยกันได้ไงโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปเน้นงานศิลปะจนธุรกิจ drop มันมันก็เป็นคนละคนละเรื่องกันคือว่ามันไม่ได้ใช้ตัวเราในการทำขนาดนั้นแต่มันแค่ใช้วิธีคิดของเราว่าเราจะคิดจัดการยังไงให้มันออกมาเป็นรูปแบบที่เราอยากเป็นพี่ยึดหลักหนึ่งเลยนะคือเรื่องโปร่งใส สมมุติว่าเราอะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือว่างานเกี่ยวกับแกลเลอรี่นะเราจะต้องเน้นเรื่องความแบบโปร่งใสอะถูกต้องอะสมมุติว่าเราคุยกับใครเราดีลกับใครอะเราตกลงไว้แบบนี้แบบนี้เราก็ follow แบบนั้นอะคือคือให้มันจบงานแล้วทุกคนรู้ว่าเราอะไม่ไม่ได้แบบไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะแค่นี้พี่คิดว่า อาชีพไหนเขาก็ก็โอเคแล้วอะคือขอให้มันมีความโปร่งใสอะตรงไปตรงมาเราไม่ได้คิดว่าเราจะไป take advantage กับใครอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันเราก็พยายามทำงานให้มันดีเออก็คือพยายามให้มันเกิด benefit สองฝ่ายอะเพราะเราไม่ได้อยู่ใน position ว่าไปแข่งกับคนนู้นแข่งกับคนนี้เราไม่ได้แข่งกับใครเราแค่อยากทำทุกวันให้มันดีๆเท่านั้นเองเราอะมองเห็นว่ามันมันเป็นธุรกิจที่ที่ที่แตกต่างแล้วเราสนใจเราสนุกก็คือแทนที่เราจะไปมีแบบว่างานอดิเรกหรือไปทำอย่างอื่นเนี้ยเราก็ทำตรงนี้ไปเลยแต่ถ้าเราไปมัวมองว่าเดี๋ยวจะต้องกำไรเท่านี้เนี่ยมันจะรู้สึกเครียดเอออันนี้คือพี่เคยคิดแต่ตอนนี้พี่เลยจุดนั้นไปแล้วมันก็เลยเริ่มสงบแล้ว <laughs> แต่เราอาจจะรู้วิธีการจัดการว่าเรื่องแบบนี้อันนี้ไม่ต้องทำอันนี้ประหยัดได้อันนี้ไม่ต้องทำแต่ว่างานไม่ได้แย่ลงแต่ว่าเราประหยัดเงินได้แล้วเราก็จะลดความเครียดลงศิลปินเนี่ย ก็อายุห้าสิบ เขาก็เริ่มมาจากเนี่ยปีเกิดของเขาปีนี้หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เกิดมาจากความว่างเปล่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผ่านร้อนผ่านหนาวไปห้าสิบปี จนถึงวันนี้สองพันห้าร้อยเอ้ยสอง สอง สองพันยี่สิบสองทุกอย่างก็คือยังว่างเปล่าเหมือนเดิม <laughs> มันเหมือนกับว่าเออจริงๆห้าสิบมันควรจะได้อะไรมาเยอะนะแต่ถ้าเรามองลึกๆเข้าไปจริงๆมันก็มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเออมันก็ยังแบบต้องเรียนรู้กันต่อไป
ส่วนตัวของพี่นัทเองชอบงานประเภทไหน
ก็พี่ชอบงานเขาเนี่ยแหละ
พวก pop art
ใช่ไหม pop art ใช่แล้วมันเหมือนกับมันมีแบบว่ามี story อยู่ในนั้นน่ะแล้วมันดู มันดูแล้วมันมีคุณค่า <laughs>